ครับผมนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับไปส่งสินค้านะครับให้กับผู้โชคดีนะครับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับรับชมไลฟ์สดนะครับในการจับลุ้นรางวัลกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ กำลังเดินทางไปส่งสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับขนส่งนะครับที่ผมใช้บริการด้วยนะครับผม แล้วไปติดตามกันเลยครับผม ครับผมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาส่งนะครับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับให้กับผู้โชคดีนะครับ ทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับกับคุณป้อมนะครับผมก็อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับไม่ไกลกับ จังหวัดมุกดาหารนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม อันนี้ก็กำลังจะถึงแล้วนะครับก็เดินทางมาส่งนะครับจับ ลุ้นได้วันนี้ก็เอามาส่งเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นผู้ที่โชคดีมากนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ใกล้ขนส่งแล้วนะครับผม เดินทางมาส่งเองถึงที่เลยนะครับ นะครับก็ทั้งนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับท่านที่จับฉลากได้แล้วนะครับแต่ไม่ ติดต่อมารับสินค้านะครับก็ ต้องยกเลิกไปนะครับ สำหรับท่าน ที่โชคดีมาใหม่ก็ยินดีด้วยนะครับผมเราก็มาถึงขนส่งแล้วนะครับขนส่งที่ผมใช้บริการก็เป็นขนส่ง Business นะครับผมเป็นขนส่งที่ผมใช้ ขนส่งมาตลอดนะครับ ก็ถึงแล้วครับจุดหมายครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับ ครับก็จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ขนส่งกำลังวัดสินค้านะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับก็คิดเป็น ค่าขนส่งมานะครับโอเคครับจัดส่งให้เรียบร้อยครับผม